เรียนไปเท่าไรก็ยิ่งโง่ลง ยิ่งเป็นฟิสิกส์ก็ยิ่งสับสน โอ้สมองของคน มันช่างโง่จริง ฟิสิกส์กว้างไกล แล้วใครเราจะรู้ว่า V คือศักย์ไฟฟ้า และ K คือค่าคงตัว แล้ว Q จะคืออะไร จะมีสิ่งใดภายใต้ตัวเลขฟิสิกส์ที่ซ่อนอยู่ ที่เธอเคยมองมันไม่ดี เธอลองมองอีกดีๆ ลองหยุดมองและลองคิดอีกที ถ้าหากตัว Q ที่เห็น ถ้าหากตัว Q นั้นเป็นประจุไฟฟ้า แล้วส่วนด้วย R คือระยะห่าง ทุกอย่างนั้นคือสูตรศักย์ไฟฟ้า แล้วก็ใช้หาค่า
เธอไม่อยากได้เอหรือไง ถ้าเรานั้นยังไม่เข้าใจ ถึงตอนปลายภาคไม่เป็นอย่างฝัน มันไม่มีอะไรสวยงามข้อสอบที่อยู่ข้างในหัวใจที่เราไม่เคยยังถึง ไม่ทำการบ้านมันอันตราย ที่สุดจะมีใครเข้าใจข้างในใจฉัน
ใช่งดงามเพียงใดจะอย่างไรคุณก็ต้องมืดมน ไม่ว่าใครต้องมีความโง่เก็บเอาไว้อยู่ในใจทุกคน คงรู้ใช่ไหม
ว้าว
ความจริงจะอย่างไรก็ยังคิดไม่เจอว่าสูตรใดถ้าสอบวันนั้นความเป็นจริงมันไปทำร้ายเธอ ให้เธอเสียใจ
ว้าว
แล้วส่วนด้วย R คือระยะห่าง ทุกอย่างนั้นคือสูตรศักย์ไฟฟ้า แล้วก็ใช้หาค่า
เธอไม่อยากได้เอหรือไง ถ้าเรานั้นยังไม่เข้าใจ ถึงตอนปลายภาคไม่เป็นอย่างฝัน มันไม่มีอะไรสวยงามข้อสอบที่อยู่ข้างในหัวใจที่เราไม่เคยยังถึง ไม่ทำการบ้านมันอันตราย ที่สุดจะมีใครเข้าใจข้างในใจฉัน